안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเหมียวกับคอนเซปต์ใหม่เพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยมารวมไปถึงสถิติที่ดีที่เพลง Pre-release นะครับอย่าง Hands Up ทำไว้ได้ในตอนนี้เริ่มที่ Hands Up กันก่อนเลยละกันนะครับ ล่าสุดเลยสามารถที่จะเจาะ Top สิบ เข้าไปอยู่ใน สิบ อันดับแรกของ Spotify Daily ของทางเกาหลีใต้ได้แล้วเรียบร้อยนะถือเป็นข่าวดีมากๆ ต้อนรับเพลงใหม่สุดๆ Top Song South Korea Hands Up เปิดตัวอยู่ในอันดับที่ เก้า ตอนนี้นะครับไต่เข้ามาแล้วเจาะ Top สิบ เข้ามาได้เรียบร้อยเลย ถือได้ว่าเป็นยอดที่ปังมากๆ กระโดดขึ้นมาเนี่ยหลายอันดับแล้วก็เจาะ Top สิบ รวมไปถึงยอด stream ที่ดีนะครับกลับมารอบนี้เหมียวเนี่ยเขาสร้างเรื่องสร้างราวตั้งแต่ Pre-release กันเลยทีเดียว และนอกจาก Pre-release Hands Up จะปังมากๆ จนเจาะเข้าไป Top สิบ ของ Spotify Top Song South Korea ได้แล้วนั้น คอนเซปต์ใหม่นะครับของเหมียวที่ปล่อยออกมากับ สาม เซต photo ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยนะแบบโอ้โห มีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไรกันด้วย มีคนทำสีผมนั่นก็คือ NARIN นั่นเองนะครับ ผมชมพูมาเลย กับชุดที่เปรี้ยวกว่าเดิม แล้วก็เน้นสีสันมากขึ้นจาก Hands Up เนี่ยก็จะมีโทนขาวโทนดำสลับกันเทาดำอยู่บ้าง แต่รอบนี้มาแบบว่าหัวชมพูเป็นเลยหนึ่งเอลล่ากลอสก็ผมน้ำตาลสว่างนะครับ และแต่ละคนเนี่ยสวยเก๋มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบคงคอนเซปต์กันมากๆเลย ที่สำคัญนะครับ รูปภาพถ่ายบนตึกชั้นดาดฟ้าแบบชั้นสูงมากแฟนๆบอกว่า เอ็ม วี เนี่ยน่าจะออกนอกกล่องกันแล้วหรือเปล่า จาก Hands Up เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในกล่องถ่ายในสตูแต่ว่าเพลงนี้ขอ เอ็ม วี แบบจัดเต็ม นอกกล่องแบบสวยๆ งานภาพดีๆ เลยได้ไหม เหมียวจัดให้ได้หรือเปล่า Drop Top นั่นเองนะครับ กับเพลงที่จะเป็นไตเติลหลักในการคัมแบ็กครั้งนี้ จากเหมียว First อี พี My Eyes Open Wide ทุกคนคิดว่า Drop Top จะเป็นยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาสิว่า เอ้ย คอนเซปต์แบบนี้ประมาณนี้ตามที่ปล่อยรูปออกมากับคอนเซปต์ photo เนี่ย เพลงจะเป็นแนวไหนอะไรยังไง ลองเมนต์กันมานะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย 안녕 เมียว